Hyundai H1 นั่งเนียนนุ่มสบายในราคาประหยัด โดยโช้คอัพหลัง Mono SS คู่กับสปริงหน้าหลังของ Aussie สปริง Aussie ขดถี่กระจายแรงดีดได้ช้า สร้างความเนียนนุ่มในการนั่งโดยสาร ติดตั้งข้างหน้าคู่กับโช้คอัพเดิมๆที่มาจากโรงงาน โดยคุณสมบัติของสปริง Aussie ขดถี่กระจายแรงดีดได้ช้า สร้างความเนียนนุ่มในการนั่งโดยสารลดอาการสะเทือนอาการดีดเด้ง ติดตั้งคู่กับโช้คอัพเดิมๆที่มาจากโรงงาน เพียงเท่านี้ท่านก็สัมผัสถึงความนุ่มนวลเนียนหนึบนิ่ง ลดอาการสะเทือนอาการดีดเด้งมายังห้องโดยสาร ชุดช่วงล่างในราคาแบบประหยัดในรถ Hyundai H1 ติดตั้งโช้คอัพเดิมที่มาจากโรงงานคู่กับสปริงของ Aussie ท่านจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลลดอาการสะเทือนอาการดีดเด้ง นั่งโดยสารเนียนนุ่มสบายตลอดการเดินทาง นอกจากนี้ยังเพิ่มประสิทธิภาพระยะเหยียบเบรกสั้นลง นี่คือชุดช่วงล่างในราคาแบบประหยัดสำหรับรถ Hyundai H1 ท่านที่ใช้รถ Hyundai H1 อยากอัปเกรดช่วงล่างให้เนียนนุ่มนั่งสบาย จ่ายในราคาประหยัด ติดตั้งสปริง Aussie คู่กับโช้คอัพเดิมๆที่มาจากโรงงาน ด้านหลังติดตั้งสปริงใหม่ของ Aussie คู่กับโช้คอัพหลังแบบ monotube ชุดช่วงล่างนุ่มๆในราคาแบบประหยัดสำหรับรถ Hyundai H1 ทุกรุ่นทุกโฉม จ่ายในราคาแบบประหยัด ด้านหน้าเราติดตั้งโช้คอัพเดิมๆที่มาจากโรงงานคู่กับสปริงของ Aussie โดยคุณสมบัติของสปริง Aussie กระจายแรงดีดได้ช้าขดถี่จึงสร้างความเนียนนุ่มในการนั่งโดยสารลดอาการสะเทือนอาการดีดเด้ง อยากอัปเกรดช่วงล่าง Hyundai H1 ในราคาแบบประหยัด สนใจติดต่อสอบถามเมิร์ด 4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 ด้านหลัง Hyundai H1 ติดตั้งโช้คอัพ Mono SS Mono Tube คู่กับสปริงของ Aussie โช้คอัพหลัง Mono SS Mono Tube ขนาดกระบอกลูกสูบใหญ่มีระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนคอยควบคุมไม่ให้สปริงเพิ่มแรงดีดทำให้อาการสะเทือนอาการดีดเด้งลดลง สปริง Aussie ออกแบบมาเน้นเป็นรถนั่งกระจายแรงดีดได้ช้าขดถี่จึงสร้างความเนียนนุ่มในการนั่งโดยสารลดอาการสะเทือนอาการดีดเด้ง ผู้โดยสารจะนั่งสัมผัสความเนียนนุ่มสบายตลอดการเดินทาง ติดตั้งสปริง Aussie คู่กับโช้คอัพหลัง Mono SS Monotube ที่มีระบบวาล์วออโต้ ทันทีที่สปริงดีดตัวโช้คอัพ Mono SS จะเพิ่มแรงหน่วงตาม แรงหน่วงจะคอยควบคุมไม่ให้สปริงเพิ่มแรงดีดทำให้อาการสะเทือนอาการดีดเด้งมายังห้องโดยสารลดลง ทำให้ผู้โดยสารสัมผัสถึงความเนียนนุ่มนั่งสบายตลอดการเดินทาง Hyundai H1 นั่งเนียนนุ่มลดอาการสะเทือนอาการดีดเด้งในราคาแบบประหยัดประหยัด ด้านหน้าติดตั้งสปริงของออสซี่คู่กับโช้คอัพเดิมๆที่มาจากโรงงาน ด้านหลังติดตั้งโช้คอัพ Mono SS คู่กับสปริงของออสซี่ Hyundai H1 เนียนนุ่มนั่งสบาย สนใจติดต่อเมิร์4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7